สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม วันนี้เขาไปใส่หัวหน้า
นี่ไปพ่นท่องครับ
เอา ไปส่งฝักคูนครับผมไปส่งฝักคูนอยู่โพนทองพี่น้องครับผม
ครับ
ตามสัญญาตามที่นัดหมายกันพี่น้องครับผม ครับเดี๋ยวเขาก็ คันนี้กำลังออกบ้านครับผมมาถนนเส้นใหญ่นะครับผม ครับ มากับโชเฟอร์เพื่อนนะครับนี่
ครับกองพันบริการครับนี่ครับ
คือว่าไปทางคุณ
กองพันบริการครับ
โอ้เหี้ยอยู่
นี่สุดยอดเลยครับ <laughs> สมาชิกครับสมาชิกอีสานโซเลครับบ่ค่อยเห็นหน้าเห็นตาครับผมอยู่ศาลาอย่างเดียวพี่น้อง <laughs> ง่วงเมื่อยดิ <coughs> อันนี้เพิ่นมาตัวแรกเพิ่นล่ะครับผมแต่ว่า มาติดรถนะพ่อมาครับผม หน้าแดดหน้าดำครับ
เออ
ตากแดดหน้าดำครับพี่น้องเอ้ย
ตาดำคำเครียด
หน้าดำกำเกียดครับเกียดจะสิขายได้บ่ขายได้ครับ
หาดำข้ามเครียดครับ
ปัดปูด
อันนี้คือล็อตสุดท้ายพี่น้องครับผม
ลุกขึ้นลุกขึ้น
ก่อนเฮาสิไปพอกันปีหน้าครับปีหน้าพอกันไหมนะครับในการหาฝักคูนขายนะครับผมจะได้กับพ่อพี่น้องครับผม ขันมีต้นคูนก็ ดูแลไว้ครับผม
ใส่ปุ๋ยใส่หยังนี่
ใส่ปุ๋ยไว้
มันหน่วยใหญ่ๆนะ
ดูแลรักษาไว้ให้มันใหญ่ๆพี่น้องครับผมขันปกติก็บ่ได้ดูแลหยังครับพี่น้อง เป็นพืชที่บ่ได้ดูแลแต่สมัยตะกี้นะครับแต่ว่าคันนี้ก็เป็นราคา <laughs> เป็นราคาก็ดูแลอยู่แล้วนี่
หับพาไปนำเลย หับเพิ่นไปนำเลย
หลวงพ่อมาดิ <coughs> เอ้าหมอโบกรถเด่นนะ
เดี๋ยวเราสิกลับไปหับอยู่นั่น
อันนี้ดิ วืด นะครับ กำลังเดินทางไปเรื่อยพี่น้องครับผม ฝากคุณกับไม่ก็โอเคครับราคาก็โอเคเดี๋ยวครับผม10 บาท
ฟักคุณครับราคาโอเคครับ โอเคแปลว่าหยังครับ
ตกลง <laughs> ราคาตกลง
ราคาตกลงครับ
<laughs> เอาทั้งสี่เลยพี่น้องครับเขากำลังเดินทางพี่น้องครับเบิ้งไปเรื่อยครับผมกับสมาชิกเขาครับผม
ครับ ไอ้แร่นะครับไอ้แร่
นี่กองมัน
กองพันบริการ
โอ
สระกอกตัว
้
หมากัดในงะขาในงะปากหมาออกจากขาครับ
โหเหี้ยอยู่
ค่ะ กันไกล
หมากัดขาในงะจับหมางะปากออกยังออกจากขาไหมครับ
โอ้ยกัดขากัดเนียวน่ะเนาะ
ว่าได้กัดสู่มันอยู่ว่า
ปื้อเฮียนไหม เอา
ว่าได้คาบข้อมันขึ้นเนาะ
เดี๋ยวฮอดมองครับ เอาไปฮอดมองเขาจังสิพาพี่น้องเบิ่งครับผม ว่าโกดังมาเฮาไปสักไปขายนี่ใหญ่ส่ำใดครับผมกว้างส่ำใดปริมาณ ฝักคูนส่ำใดเพิ่นยัง สิปิดรับซื้อครับผมกับอีกบ่โดนครับอีก 3-4 มื้อก็ปิดรับซื้อแล้วครับผมครับกลางเดือนเมษายนนี่ นะครับ
เมษาให้มาถ่ายอยู่หมองเก่ามองเก่าแม่งเนาะบักซื้อกันได้
ครับตอนนี้เฮาก็มาฮอด โพนทองครับผม แยกรถตัดพี่น้อง
มันดีชาบูไหม
ครับเป็น
ค่าแค่ทั้ง
เลี้ยวขวาที่ทางแยกอ่างเงโพนทองเข้าสู่ถนน
ชาบูรส
อ่ะ
หมายเลข
มานำซีรีครับ
เครื่องคืออยู่ข้างดีแต่ว่านะ
เพิ่นโกดังเก่าเพิ่นปิดพี่น้องครับผมโกดังเก่าเพิ่นปิดเพราะว่าโกดังเต็ม
มา
มาขาย
ผู้ดังเต็มครับผู้ดัง
อีก3 มื้อเพิ่นก็สิว่าสิรับปิดรับการซื้อแล้วครับผม ปิดการซื้อแล้วอีก3 มื้อวันที่11นี่ก็ปิดแล้วพี่น้อง ครับ
โอ้ยเดี๋ยวท่าน
ขับต่อไป
เลี้ยวขวา
บ่นอน
บนถนนหมายเลข 2044 อีก 1 กิโลเมตร
ครับ แค่ฮอดแล้วพี่น้องครับรุ่นครับเป็นอ่องรุ่น เรามาทีมงานวันนี้3สหายครับผม หลังโลตัดพุ่นละเลยไปอีก
สุดโสดเสื่อม มันมีเสื่อม
900 เมตรเดียวนะจะบ่ไกลเด้
สาวเราตัด
มองเรียมไม่แม่นี่ดิให้มองนี่เดียวน่ะ
ได้ละเดี๋ยวลงบ่ เดี๋ยวลงนี่บ่
จักว่า
โอ้
โอ้ยจักคือกันแม่ เอ้ามึงค้นหาแต่ว่าเนื้อย่างสิเนาะ ตรงไปอีกพุ่นละอีก600 เมตร ครับเฮากำลังนำหาพี่น้องครับผม
ไปชีนาไล่ไป
ไปทางนี้บ่
เอาออกมาทาง บายพาส ชัยชนะการค้า
อีก 400 เมตรเลี้ยวขวา
อีก400 เมตรเลี้ยวขวา นำทางไปครับพี่น้อง การหาหมากจิงคุ้น ก็ยากพี่น้องครับผม หาหม่องขายก็ยากอีก <laughs> โอ้
เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวานี่ ว่าต้นหมากจิงคุ้น
แกมีน้ำเนื้อที่ แกบอก นี่ดิระเบิดทองเนื้อย่างเกาหลี
เดี๋ยวจะเป่าขี่เร็วเด้อ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
อยู่ครับจดหมายอยู่ทางขวาโอ้นี่เห็นแล้ว
โกดังนี่
เห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้ว
ทางซ้าย
ปิดเฮือน
อย่าว่าตัวเอง นั่นรถเก๋งเล่า
ควงแขนไปกินชาบู
ครับฮอดแล้วครับพี่น้องครับผมโอ้โกดังบักใหญ่แล้วพี่น้อง
โอ้จนเต็มโกดังนี่ก็บ่หน่อยแล้ว
โกดังบักใหญ่เลยพี่ ขายพาเลทไม่หอดพาเลทขายพี่น้อง แม่นแล้วบ่แม่นอีหลี มาแล้วครับมาถึงแล้ว โกดังใหญ่อีหลี
ตอนนั้นมีการว่านั่งกันในรถที่ย่ำสั่งวันนี้
ถอยไปเลยเดี๋ยวบ่น่ะ
ถอยมาเลยแล้วเนาะ
ต่ำเสาก่อนเด้อยังถอย
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเขาเลย
ยังเขา
เอาไปลงไปข้างหน้าไปเบิ่งกันสถานการณ์มาก่อนนี่เดี๋ยวลงเลย
ครับฮอดแล้วครับฮอดแล้ว ลงมามานั่งมาดิ
คืออย่างเดียวนี่ก็
ลงมาลงมา มาแล้วครับถอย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  ขนาดเบื้องโดนนี่นะเร็ว ถึงแล้วครับถึงแล้ว จวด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 
ถ่ายแน่
มึงแหล่ไหมทั้งคุณไหม พี่แหล่เบิ้งไหม
โอ้ยังไงนี่
เออบักไงเลยครับมาแล้วครับมาแล้วพ่อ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  เออ สวัสดีครับ ไม่ได้สั่งมากเลยเจ้าปิดร้านไหม ถ้าสั่งปิด
ตั้งคิดว่างานลูกสาวแม่ไป
ไม่ได้มาขั้นเดียววันนี้ แม่นครับผม แต่ช่างปิด มาครับหอดเลยครับพี่น้อง โอ้ผู้ดังใหญ่อยู่นะเนาะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
มองไว้มองยังใหญ่ดีพุ่น
ใหญ่อีหลีล่ะ
ยังใหญ่
บักกิ้งฟูน
ช่วยมีตัวใหญ่เอ้าหมักบัวมายังกัน อ
ไปเพิ่นกินน้ำแน่ผู้กระจอกเห็ดอยู่พุ่นเอา
ี
เอาไปแจกเพิ่นนั่นน่ะ
เอา เก็บเอาอยู่ข้างทางวะ
เอาของหวานนะครับเด้อ ของหวานของว่าง ครับกองพันบริการครับ นี่น้อง
เสียตะปายก่อนครับ
พามาเที่ยวกวงไก่พี่น้อง
ตกลงใจเนาะ
อันนี้ก็ว่าประมาณครึ่งตันเลยพี่น้องโอ้
มายังไร
มันนี้มาขั้นเดียวครับ
อันนี้มาขั้นเดียวเนาะ
เนี่ยครับ
มาหน่อยหลาย
ขั้นหนึ่งโลขั้นหนึ่งบ่ว่างครับ
เหลืออีกหลายอยู่บ่
ยังไม่ว่าละ หมดแล้วครับเหลือซ้ำนี่แหละ
มันเหมือนย้อนว่าที่คือนี่
มันเบิดนานว่ามันถือบ่
บ่มันเหมือนว่าย้อนว่าสิปิดรับซื้อไหมเพราะว่าผมสิหาอยู่ประมาณ4-5มื้อจังสิได้มาจังซี่แม่แต่ละมื้อแต่ละเที่ยว
แม่น
บ่
แม่นครับ หม่องหากันพอมีอยู่ดอก เอาหั่นปิดร้านบ่ครับ
จ้าหนูไปงานบุญแม่
อ๋อเห็นอยู่
เฮ็ดบุญอยู่บ้านก็เลย
อันเอาผู้ใดบวชกัน
พ่อบวช
พ่อบวชบ่
จ้า เฮ็ดบุญให้แม่ซอยวันอู้บักคุณคือตัวโลดซาเลตมาเนี่ย
อ๋อ เอาเลยครับเอาเลยเอามาฝาก
ถ้าสร้างเป็ดนะ
ช่างปิดพอดีมากหันโอ้ โอ้โกดังสุดยอดเลย
มีบ่มีมา
ครับผม
โยนตั้งนอนโหลดเพราะว่ามัน
มาหอดแล้วครับมาหอดแล้วนี่ โอ้ อยู่ใส่ก็เต็มหมองหันเนาะ
อยู่โกดังหันเต็มมันบ่มีหม่องไว้ก็เลย
อยู่หันโกดำ ซุ่มขัดแล้วเต็ม วันนี้เปิดรับอีกย่ำใดครับวันนี้ปีหน้า
พี่หนาเวลา
ครับปีหน้าเดี๋ยวเขายังมาใหม่ครับพี่น้องครับปีนี้ คงสิเป็นเที่ยวสุดท้ายแล้วพี่น้องปีนี้ หาว่าท่านเลยครับผม เจว่าปีหน้าครับเจปีหน้าพอกันไหมครับ แล้วไปเดิน เปิดฝาถ่ายกุญแจเอากุญแจมาเปิดฝาถ่ายแล้ว กุญแจเปิดฝาถ่าย
หนึ่งมากคนเรา การรู้ไปขายไว้3 ลูก
เลยครับมองคัดครับ เอามากอยู่ครับ
แม่มากเลยดิ้
โอ
แม่มากเลยค่ะ
ถอยถอยถอย เอาพ่อจีเดิน
เดี๋ยวอย่างนี้ว่าพ่อก็ยังกันหัน
ไปจอดหมองเก่าถอยไปก็มาจอดหมองเก่า
ถอยไหม
ถอยไปก็มาจอดไปหมองเก่า
ถ้าตาทายอยู่หันละ
ไปเนี่ย
เร็วเร็วคนปวดไทย
อาป้า
โอ้โอ้ มากุญแจเปิดฝาถ่ายเร็ว เปิดพ่อ
เสียงอยู่หันเลย
กุญแจ อ๋อถึงเพิ่นขัด
20
วันนี้เฮาสั่งแบบนี้ครับ
เอาแบบไหนนี่เอาขึ้นเครื่องบ่
เอาขึ้นเทิงเลย
เป็นเท่าไม่ได้อ่านแล้วก็รู้ว่านอนอยู่เลย
โยนสัตว์กันทุกคน
เอาขึ้นเทิงได้ก็เอาเลย
ครับเดี๋ยวขออนุญาตยกซอยเพิ่นนะครับเด้อ เพิ่นหนักเพิ่นหนักเฮ็ดซอยเพิ่นจะเข้ากัน
ทายอยู่หันละ
เดี๋ยวเถอะแจ้เพิ่นสิว่า
โอ้นักดอก
เตี้ย ครับลงแล้วครับเรียบร้อยครับ
เวลาทราบว่า
ไปครับ
เวลา20บ่
เดี๋ยวถามเฒ่าแก่คนนั้น เฒ่าแก่หาหมองจอดรถครับ มันนี่ก็มีหลายคันพี่น้องเดี๋ยวจะเสามันนี่ครับ มาพร้อมกัน3-4 คัน สถานที่รับซื้อฝักคูณครับ แต่ไม่ลอยเศร้าวะ ลอยเศร้า เงินลอยเศร้า เงินไปท่อนเพิ่นเร็ว พ่อนี่ครับตะเกียครับตะเกียเราซื้อฝักคูณครับ พอดีเลย เงินฟันธงบ่น่ะ
มัดเนื้อมัดตัว
120
สาว
แต่ถึงว่าเท่าไหร่
จ้ะ ขอบคุณค่ะ
ได้เท่าไหร่
สองเอ้ย627 กิโล
627 กิโล ครับผมกลับเลยครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
พอกันปีหน้าครับสวัสดีครับ ครับผมเดี๋ยวกันมีกับสิมามืออื่นมือฮื้อนี่แหละ วันนี้เขาสีเดินทางกลับบ้านพี่น้องครับมาลงแล้ว
เฝ้าเมียได้ตัว
นี่ครับมองเพิ่นนั่งขัดพี่น้องครับเฮามาส่งแล้วเพิ่นสิขัดจังซี่ล่ะนี่ <laughs> เอามาพ่อใหญ่มา นี่ครับพ่อใหญ่เราอยู่บ้านสีแก้วพี่น้องนี่ มาพ่อบ้านเดียวกัน ยังหลายครับยังหลายอยู่แต่ว่ามันไม่มีเวลาไปหาหรอก
เอาถือไว้เลยไปเคลียร์เลย
โอเค นี่ครับ
ไปคนละต้องการสีจักที่แหมือ
ครับผม
คิดว่าสิเมียดอก คิดว่าเนี่ย
ครับ
คิดว่า ว่าบ่ได้เมียหรอก ครับไม่ได้หมดละ
มือนี้
ที่อยู่แข่งกับพญาคุณเตยอยู่บ้านกันไร
<laughs>
คุณเตยแล้วรอหาหนึ่ง ไม่พูดอ่ะ เออ เราหากันโอ้ยคุณเตยอ่ะ
มือหนึ่งได้จักสอบแล้วครับมือหนึ่ง โอ้ สอบละ40 บาทครับ ค่าขัด
สองสามมือว่างันกันไรแต่แจ้งเนี่ยบ้าน
ค่าขัดครับ สอบละ40 บาทมือละ10 สอบ20 สอบนี่โอ้ได้ว่ามันหน่อยตัวนี้ นี่ครับ รับซื้อ2-3 มือเต็มโกดังเลยครับ
20
20 คูณ 40เป็นไง
4 2เป็น8
800
8,000
<laughs> อ่ะขอลาพี่แล้วน้องครับพี่น้องครับผม
เอาเลยพ่อ
ครับกลับมาได้ครับ
พูดละ
ครับพูดละ
พ่อกัน
เจอกันสงกรานต์ครับพี่น้อยพี่นาพ่อกันครับพ่อเดชนั่นอีก ครับผม
เสือคือว่าล่ะ
อ่ะกลับเราพี่น้องครับผม กลับแล้วครับกลับแล้ว